สวัสดีแฟนๆ เจอกันยามเช้าวันอาทิตย์นะ อืม สิมาเว้าเรื่อง อ่า ยาเสพติดในลาว นะ ที่ จับได้ อยู่ในเมืองไทยบ่อยๆ แล้วก็เกิดกันการซื้อการขายการ ล่อซื้อล่อซื้อในประเทศไทย นะ บางครั้ง ก็ ถือการเก็บกัน นะหักหลังกัน ไทยล่อซื้อเป็นต้นว่าอยู่เขมราฐ อืม ก็ไปล่อซื้อตำรวจก็เสียท่า นะเสียชีวิตไปหลายนายนะรอบสองรอบแล้ว เพราะว่าบ่คิดว่า <coughs> ขบวนการในประเทศลาวนี่เขาแข็งแกร่ง และเป็นระบบ นะ บ่แม่นว่าพ่อค้ากระจอกนะ อ่านะถึงจะถึงจะเป็นแหล่งใหม่นะที่นอกจาก มาจากทางเมียนมาเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเพื่อนบ้านทางโซนนั้นเขาเฮ็ดกันมาโดนกลุ่มว้ากลุ่มหยังก็ว่ากันไป นะคือได้เงินจาก การค้ายาเสพติดนี่เป็น เพื่อการสร้างชาติได้ละทางคุณนะทางท่าขี้เหล็กทางใดก็แล้วแต่ละที่ทางเฮาจับได้ทางเหนือ นะบ่ว่าสิเป็นยาบ้ายาชนิดใดแน่หลั่งไหลมาจากทางพุ่น อืมเดี๋ยวนี้ลาวนี่สิเอิ้นว่าลอกแบบหรือก็ก็ว่าบ่ได้ อืมแต่ว่ากำลังเติบโตแข็งแกร่งทางด้านยาเสพติดมีกองกำลัง นะ สิไปว่าเพิ่นเป็นของรัฐบาลมันก็ไม่ใช่ ว่าไม่ได้นะว่าบ่ได้บ่ได้ว่าเด้อ <laughs> บ่ได้ว่าแต่ใส่ชุดทหารใส่ชุดหยังกะมันก็ให้ดูแข็งแกร่ง นะดูแข็งแกร่งดูมี ดูมีศักยภาพ อืม ตำรวจไทยไปล่อซื้อนี่ก็เสียเสียท่ามาหลายแล้ว นะอืม ก็ดีแฟนคลับทางพุ่นเขาก็ ก็สิอยู่ในเขตนั่นละจังค่อยได้ถ่ายรูปกันส่งกันมาให้เบิ่ง เป็นแหล่งคุมกำลัง นะ ร่วมกันกับไทบ้านชาวดอยทางพุ่น คุมกำลังร่วมกัน ในการ ปลูกยาเสพติดปลูกฝิ่นดอกฝิ่นดอกหยังเขานี่ทหารกะทหารกะในเครื่องแบบนะอาจจะไม่ใช่ทหารก็ได้ อืมแต่ในเครื่องแบบเขามีเครื่องแบบของเขาเออหรือว่าเป็นหลักสูตรทหารมากก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดตามสบาย เออเดี๋ยวสิว่าไปปักปั๊มเพิ่นว่ามีกองกำลังกำลังมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมีหลักฐาน เพียงแต่ว่ามีรูปให้ดู นะอ่ะโอเคเอาจะได้ นำเสนอเป็นบางตอน <coughs> อืม นี่ก็คือความใกล้ชิดนะความใกล้ชิดไปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน กับสาวๆหนุ่มๆทหารใส่ชุดทหารกันแล้วกันเนาะวางสั้นซะใส่ชุดทหารสิแม่นทหารหรือบ่แม่นก็เรื่องของเพิ่นละ เออแต่ว่าถือว่าเป็นกองกำลังที่ ทำ สนิทสนมกับไทบ้าน แล้วก็ เออ คุมการปลูกฝิ่น นะ นี่ก็คือความความสนิทสนมกับไทบ้าน เดี๋ยวจะหารูปอื่นๆต่อไป นะ อยู่ในเขตประเทศลาวย่านนี้ เอาลองขยายเอา อันใดเป็นอันใด <laughs> เอานี่คือเอาเขตประเทศลาวนั่นแหละนะในเขตประเทศลาว อืม สิขยายจอใดมันยังก็จะเห็นชัดล่ะ ขยายจอนี้ติ ได้บ่ คือบ่ไป อ่ะอ่าก็นี่แหละนี่แหละย่าน ย่านเขต ประเทศลาวอืม นะ นี่แหละโซนโซนที่ติดกับประเทศไทยอยู่ทางเหนือของลาว ติดกับแดนพม่านี่แหละย่านนี้แหละ นะ นะลาว ลาวติดกับเขตแดนของพม่านี่ อืมเอา กลับไปทางไทยอืม นี่แหละเอา อืม คือว่าอยู่ทางเหนือของลาว นะทางเหนือ ใกล้เคียงตรงกันละ <coughs> กะ การผลิตยาเสพติด เอ่ออยู่โซนทางพุ่นละ กะ กำลังแข็งแกร่งเป็นทุนนะ สิว่ากองทัพอุดหนุนหรือไม่ยังไม่ประจักษ์ยังไม่ประจักษ์ข่าวยังไม่ ยังไม่ประจักษ์ยังไม่มีหลักฐาน ก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่มีศักยภาพในการคุ้มครองยาเสพติด นะเอ่อคนไทย ตำรวจไทยทหารไทยสิประมาทบ่ได้การค้าเขานี่มีหลักมีเกณฑ์ มีกองกำลังหนุนแข็งแกร่ง นะไม่แพ้ ไม่แพ้ โซนเมียนมาก็แล้วกันละ นะลาวซุมื้อนี้ <coughs> ที่คำขามมาเนี่ย บ่ได้บ่ได้มาจากพม่านะ ผลิตอยู่ทางเหนือของลาว กำลังกวดขันกันอยู่เรื่องนี้ติดตามกันอยู่ บัดที่นี่ ก็เอามาเว้าเรื่องจ้อๆเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องเหล่าเถื่อน กิน เสียชีวิตไปหลายรายทั่วโลกต่างต่างประเทศที่เขามีความสูญเสียที่พลเมืองเขาสูญเสียเขาก็ออกข่าว นะเขาก็ออกข่าวไปตามโซเชียล โซเชียลซุมื้อนี้ คนสูญเสียเพื่อนฝูงเขา นะเออเขาก็เรียบเรียงกันพูดกันอยู่ ต่างประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดีย เดนมาร์ก นะ สวีเดนมันมีบ่อังกฤษด้วยอเมริกาด้วยหลายประเทศเลยเว้ยหกชีวิตแล้วที่สูญเสียไปคนยังป่วยติดโรงพยาบาลอยู่ก็เป็นสิบ เดี๋ยวนี้ต่างคนเขาก็ต่างมีมือถือเขาก็รายงานไปสู่สำนักข่าว เขาก็เว้าไปนะนั่นคือเชิงกลยุทธ์เชิงข่าว เขาก็ต้องสื่อสำนักข่าวเขาอยู่แล้ว แต่ประเทศลาว ประเทศลาวเนี่ยแบ่ง แบ่งรับแบ่งสู้ พอสองสามมือแรกบ่เว้าหยังบ่ปากหยังทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้แบ่งรับแบ่งสู้ออกมาประกาศแสดงความเสียใจความนั้นความนี้มารายงานไปมาทำรายงาน รายงานชิ้นแรกก็คือ เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจ โรงแรม ว่าเห็นว่ามีห้องโรงแรมเงียบไม่มีคน เอ่อออกมาคนเช่าก็เลยขอเข้าไปดูเออปรากฏว่าสองสาวอาการโคม่าแล้ว อืม แทบจะไม่หายใจแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ประเทศที่เวียงวังเวียง นะวังเวียงรับไม่ได้ก็ส่งไป โรงพยาบาลอะไรหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามก็เห็นว่ารับไม่ได้ส่งต่อไปประเทศไทย มาถึงประเทศไทยก็โรงพยาบาลไทยก็ตรวจแล้วว่าช่วยไม่ได้เสียชีวิตสองราย นะ อันนั้นก็คือ รายแรก รายที่สองนี่มันบ่ได้ยินมาก่อนนะเออรายที่รายที่สองก็คือศพที่สาม นะ ว่าอินเดียบ่เนี่ยอินเดียเอออินเดียเขาก็ไปตรวจสไตล์เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเสียชีวิตในห้องแล้ว นั่นคืออินเดีย บัดนี้สี่ห้าหกนะ ก็จะไปปัวอยู่ไสแน่ก็ติดตามข่าวหลายๆสายกัน นี่ก็คือ ของ ของลาวออกมาทำ แบ่งรับแบ่งสู้ตอนแรกบ่ปากบ่เอี้ยมบ่ไอห้ามสำนักใดมาออกมาพูดทั้งสิ้น นะบัดนี้ก็เลยเออแบ่งรับแบ่งสู้ออกมาบ้าง <coughs> แต่ ในประเทศนะ เป็นข่าวลือในประเทศ ข่าวที่บ่มีก็ออกประกาศ เป็นลือลักษณะลือ ให้ชาวบ้านได้รับทราบมันเป็นคนละมุมมอง <laughs> มันเป็นคนละมุมมองเลยนะข่าวลือเนี่ยเออ ลือจังที่ ว่าเรากับเราเราปลอมมาจากประเทศไทย บางนั่นก็กินมาจากประเทศได้แล้วจ้องไปมาลาว เออมาป่วยอยู่ลาวแล้วก็ส่งกลับไปประเทศไทย เออประเทศไทยได้รับล้วนๆ <laughs> นี่คือนี่คือข่าวที่ต้องการลือในประเทศลาว นะลือว่า <laughs> เจ้าของสถานที่เป็นแก้ว นะ แล้วก็ ไทยกับแก้วเนี่ย ต้องการทำลายชื่อเสียงของประเทศลาว อืม โดยการใส่ร้ายหาว่าลาวนี่นะเออลาวกำลังเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ไทยกับแกวร่วมมือกัน เออร่วมมือกันทำลายชื่อเสียงการท่องเที่ยวประเทศลาวเออลือ คนจังไทยเฮานี่เชื่อบ่ว่า เชื่อบ่ว่าสิปล่อยข่าวลือลักษณะนี้ เฮาบ่เชื่อนะเออเฮาบ่เชื่อคันคนทั่วไปฟังกันก็จะว่าบ่เชื่อเป็นไปได้อยู่บ่ข่าวข่าวนานาชาติข่าวระดับโลกเขาก็ออก เขาก็ออกให้เห็นอืมแม้แต่คนลาวก็แบ่งกันเป็นหลายเสียงหลายสายในคอมเมนต์นะในคอมเมนต์ของบ่ว่าสิเป็นอิหยัง ไทม์ไลน์ที่ออกมาเว้าหลังจากเสนอข่าวไปเขาก็เอาคอมเมนต์คนลาวออกมาเว้า คนลาวลางคน ก็เอออย่าไปเชื่อข่าวข่าวเด้อข่าวก็คือข่าวนานาชาติข่าวจากประเทศไทยข่าวทั่วไป ข่าวหลอกลวงข่าวตั๋ว ข่าวทำลายชาติ ทำลายประเทศลาวทำลายชื่อเสียงประเทศลาวอย่าไปเชื่อ อืมนี่คือข่าวจังซี่มันมีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเขาต้องการให้เฮาเสียชื่อเสียง อืมนี่ก็คือฝ่ายบ่เชื่อนะฝ่ายที่เขาเชื่อเขาก็ฟังข่าวนานาชาติเฮ้ยนานาชาติข่าวในระดับอเมริกาข่าวอังกฤษข่าวออสเตรเลียสถานทูตเขาทำงานทำรายงานข่าวนะนี่คือข่าวระดับนานาชาติ คนที่เขามีสมองมีความคิดมีการศึกษาในประเทศลาวเขาเชื่ออยู่แล้ว มีแต่คนลาวที่สายแดง <laughs> สายสะพายแดง <laughs> สู้สิสะพายข้างใดก็แล้วแต่หัวสู้ล่ะ เออเว้าซื่อๆซะมันสะพายแดงหรือสิผูกหัวแดงก็แล้วแต่ล่ะนะเขาให้เชื่อจังซั่น เขาให้เชื่อว่าเป็นบ่อนทำลายบ่อนทำลายชื่อเสียงประเทศลาว นะเออประเทศไทยเป็นตัวเป็นตัวต้นตัว ตัวดีตัวดีนักแหละ เออนะคนไทยก็สิมองว่าห้วยมึง เอออีหยังมึงก็มาตกตะไทยเนี่ยเด้อเออเอานี่ล่ะ นี่แหละความคิดความคิดของ ภาคลาว สิว่าคอมมิวนิสต์หรือระบบการปกครองอิหยังก็ก็แล้วแต่สิว่านั่นล่ะระบบนี้เขาคิดกันจังซี่ คิดจังซี่ล่ะคิดเอาซ้ำนี่ล่ะ อืมคนเชื่อก็เชื่อ คนอยู่ในประเทศเขาเนี่ยก็บอกแล้วว่าคนในประเทศเขาเขาไม่ได้มีความรู้มากมายคนที่รับฟังเชื่อฟังรัฐบาลก็เยอะแยะไป รัฐบาลบอกหยังข่าวบอกหยังวางใดเขาก็เชื่อไปตามนั้นโลดเขาบ่คิดว่าอ่านอะไรมากมายดอกอืมนั่นล่ะก็คือความเป็นความเป็นลาว นะเออรับหน้ารับหน้าสู้อืมข่าวต่างชาติมันต้านเขาบ่ได้เด้ต่างชาติข่าวต่างชาติข่าวนานาชาติมันไม่ใช่กระแสเดียวเออคิดดูว่ามีแต่ประเทศเบิ่มๆ ประเทศที่อุดหนุนสงเคราะห์ตัวเองทั้งนั้น เจ้าสิบ่เอาใจเขาเจ้าสิบ่เปิดเผยมันก็เป็นเรื่องของเจ้า เออมันก็เป็นเรื่องของเจ้าเขาบ่แคร์เลยว่าเออข่าวบ้านเจ้าสิว่าไหนเขามาสืบสวนเองอืมศพไปถึงบ้านเขาเขาก็พิสูจน์เองเมทานอลผสมอยู่ในร่างกายความเข้มข้นเท่าไหร่เขาก็เปิดเผยออกมาตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ ในประเทศไทยมีประเทศลาวไม่มีประเทศลาวไม่มีแลบครับไม่มีแลบนะเออบ่เอี่ยมบ่ไอเรื่องเรื่องนี้เลยบอกแต่ว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดแค่นั้นเองอืมเหตุการณ์มันเป็นจังไดลำเลียงไปจบศพส่งกลับไปประเทศนั้นประเทศนี้ก็ว่าไปเท่านั้นบ่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะเออก็คือแบ่งรับแบ่งสู้ต่อสายตานานาชาติ ส่วนบ้านเจ้าของบอกไปอีกความนึงนะเออเออกระตือเป็นเป็นกระเพื่อมกระเพื่อมข่าวให้บ้านเจ้าของมีความรู้สึกไปอีกแบบนึง ว่าไทยกับแก้ว <laughs> ทำลายชาติ นะนั่นคือกระแสในประเทศลาวก็สิเว้าสู่ฟัง ตอนหัวค่ำ วันเสาร์เออมื้อวานนี่เฮาไปไลฟ์สดอยู่เกือบชั่วโมงนึงเออได้อยู่ชั่วโมงกว่าพอมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเอ้ามันเคยเกิดตัวเหลืองขึ้นมานะตัวเหลืองตัวเหลืองงานโฆษณาอีหยังเขาว่ามันขึ้นตัวเหลืองธรรมดามันสิตัวเขียว ตัวเขียวนี่คือโอเคผ่าน อืม แต่ตัวเหลืองนี่โฆษณาปิด อืมไม่ลงโฆษณามันต้องมีหยังผิดพลาดอยู่ในหั่นเฮานำเสนอหยังผิดพลาดก็บ่รู้ก็เลยเอารูปมาลงใหม่หรือว่าเฮาเอารูปมาลงเนี่ยมันผิดกติกาเขาก็บ่รู้ก็เลยเอามาเบลอภาพซะหน่อยนะมันจะได้อาจจะเป็นข้อนี้ก็ได้ก็ลองเป็นเฮ็ดเป็น YouTube ธรรมดาเบิ่งบัดนี้เอาโอเคเด้อเป็นที่เข้าใจกัน